ครับผม ตอนนี้น่าจะไม่รู้นะ ผมรู้จะได้ปลาอะไรมั่ง
เอามาแล้วเพื่อนๆนะแต้มแรกวันนี้นะ
นะครับเพื่อนๆปลาตองครับ
ดูที่ได้ปลาอะไรเอ่ย โอ้ยปลาตองนะครับ
แรกมาแล้วครับ
โอ้โหไซส์สวยเลย
ไปเลย
แจ๋วเลยเนี่ยนะ
มาครับ
หว่านไป3รอบนะมาแล้วแต้มแรกนะเพื่อนนะ
แต้มแรกนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันหน่อยนะครับเพื่อนๆ จะได้ปลากระพงหรือปลาจีน
โอเควันนี้ผมจะไม่ค่อยเปิดไฟเท่าไหร่นะเพื่อนนะ
ปลาดุก
เดี๋ยวปลาเตือน <laughs> อ่ะโอเคไป เอาล่วงนะ
ใส่กระป๋อง
มาเดี๋ยวเพื่อนๆนะ ก็ตอนนี้นะผมมาอยู่ที่นี่ครับสะพานคลองบางปลานะครับนะ ก็เป็นสะพานข้ามคลองนะ ฝั่งทางขวามือนั่นก็เป็นคลองใหม่นะ เส้นนี้เป็นเส้นถนนสุขุมวิทสายเก่านะครับผมนะ สะพานบางปลานี่ก็นี่ จะมีหัวสูบนะ ทำงานอยู่นะครับเพื่อนนะเดี๋ยวเราจะเนี่ยลงไปหว่านกันข้างล่างนะครับนะ สำหรับหมายนี้เนี่ยเราก็ย้ายมาจากคลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะ ผมไปลองเช็คหมายที่คลองส่งน้ำสุวรรณภูมิเนี่ยอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อนๆนะ ก็ได้ปลาตองมา1แต้มนะก็เลยคิดว่า ย้ายดีกว่านะเพราะว่าค่อนข้างเงียบนะครับนะแล้วก็ มาต่อกันที่หมายนี้นะครับนะก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันนะครับว่าจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนนะครับ เอาละเพื่อนๆนะ วันนี้พามาเที่ยวหมายใหม่นะครับนะ ปากแรกของท่านโชคชัยนะมาดูนะครับว่า
มาลุ้นกันเลยครับ
จะได้ลุ้นหรือเปล่านะครับนะ
ดิ้นอยู่ครับดิ้นอยู่
ดิ้นอยู่ด้วยเอ้ยยา
ดิ้นครับผม แต่ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับ แต่ว่า 100% ปลาชักเกอร์แน่นอน
<laughs> ซักเกอร์อีกแล้วเหรอโอ้โห เมื่อวานนี้จัดซักเกอร์ไปรอบเดียวนี่
อุ้ยใหญ่เลยครับผม อุ้ยน้ำเดือดเลย
6 ตัว
อุ้ยน้ำเดือดนะครับ ดีใจผมเจอปลานิลตัวนี้นะครับผม อุ้ยปลานิลตัวนี้นะครับผมอุ้ย โอ้
โอ้โห
น้ำเดือดแล้วครับ โอ้โห
ซักเกอร์เพียบเลย
ชักเกอร์ล้วนๆครับผม ดูนะครับแต่ว่าอย่างน้อยได้ปลานิลตัวนึงครับผม
อ๋อโอเคนะนี
มีแต้มอยู่นะครับ
่ มีปลานิล1แต้มนะเพื่อนนะ
เป็นไงครับเพื่อนๆบอกแล้วไงชักเกอร์แน่นอนครับผม
<laughs> ซักเกอร์มาอีก3ครับ <laughs> โอ้โหโหดจัดเลยหมายนี้นะ
ชักเกอร์แน่นอนครับผม
ก็เป็นหมายใหม่นะเพื่อนนะลองมาเช็คดูกับท่านโชคชัยนะครับนะ
เยอะเยอะได้แน่นอนครับ
วันนี้อาจจะอยู่สักประมาณสักครึ่งชั่วโมงเพื่อนนะครับนะ
ชักเกอร์เนี่ยไว้ตรงไหนดี
เดี๋ยวท่านโชคชัยก็ปลดก่อนนะโอ้ซักเกอร์เยอะแบบนี้นะ ได้ปลานิลมา1แต้มนะครับรอบนี้นะครับ เอาละไปดูกันใกล้ๆเพื่อนๆนะ ดูว่ารอบนี้จะเป็นยังไง
รอสัก5 นาทีครับเพื่อนๆใช่น่าจะเป็นมันเป็นใต้ดินมันจะขึ้นมา
เอารอสัก5 นาทีก่อนนะแช่ไว้ก่อนใช่ไหม
อุ้ยอุ้ย กินนี่ปุ๊บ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 นะน้ำเดือดเลยนะ
นี่นะ
แต่ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะ แต่ว่า
มาลุ้นนะครับว่ารอบนี้จะเป็นยังไงนะครับ
นี่ครับปักเลยครับ
มีปลาดิ้นนะ เมื่อกี้ก็ดิ้นนะซักเกอร์นะ
เลยนะครับ คราวนี้จะได้ปลาอะไรบ้างลุ้นกันเลยนะครับ
ปลาตัวเล็กเยอะเลย
นี่เจอปลานิลตัวใหญ่แล้วครับผม
โอ้มีปลานิลติดมานะครับเพื่อนๆรอบนี้นะครับนะ นี่
นี่ครับเพื่อนๆครับตัวใหญ่ครับ
โอเค โอ้โห
ไงครับใหญ่อยู่นะมันเล็กนะ
นะ รอบนี้ได้ปลานิลนะเพื่อนๆนะแล้วก็ซักเกอร์นะมีทุกรอบ นี่ลงไป3รอบเนี่ยซักเกอร์มา3รอบเลยนะ
เอาปลานิลก่อนปลานิลก่อน
ได้มาแล้วปลานิลอีก1แต้มนะเพื่อนนะ
ออกไหนวะ
<laughs> หาทางออกไม่เจอ <laughs> ตัวเล็กนี่ล่วงน้ำหมดนะปลาตัวเล็กนะครับนะ โอเคเพื่อนนะ
ล้างน้ำก่อนล้างน้ำก่อน ไงครับเพื่อนๆใช้ได้อยู่นะ
มาแล้ว โอ้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะแจ๋วเลยแจ๋ว
ยอดไหมครับเพื่อนๆ
อ่ะโอเคไปปลดซักเกอร์กันต่อครับ
เยี่ยม โอเค
โอเคครับเดี๋ยวไปดูใกล้ครับเพื่อนๆ ดูซิว่ารอบนี้จะมาหรือเปล่า
โอ้ ทอดหัว
ปลาอะไรปลาอะไร
ทอด ไม่ใช่ป่ะ
ปลาช่อนหรือปลาซักเกอร์ ปลานิลหลุด1ตัวนะครับ เมื่อกี้เห็นเหมือนปลาช่อนเลยนะ อ่ะปลานิล1แต้มก่อน
นี่เป็นปลาช่อนเลยนะ
เห็นเหมือนปลาช่อนว่ายเลยอ่ะเพราะว่ามันไม่ติดข่ายเลย อ่ะเก็บก่อนเก็บก่อนลองเช็คดูสิ
มัน ปลาช่อนเลยนะเมื่อกี้
เหมือนปลาช่อนว่ายเลย ไม่รู้ในกล้องเพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะ น่าจะไม่อยู่เลยเนาะ โอเคโอเคเดี๋ยวปลดซักเกอร์กันครับเพื่อนๆนะ
ปลาช่อนออกไปแล้วครับผมเหลือแต่ซักเกอร์ครับ
<laughs>
เพื่อนได้ทุกรอบครับผม เพื่อนใครสนใจบอกได้นะครับใครจะกินบอกได้เลย
เดี๋ยวให้เพื่อนดูหมายโดยรอบก่อนนะเพื่อนนะ นี่นะครับนะ ฝั่งนี้นี่เป็นหัวสูบนะเพื่อนนะมีอยู่4เครื่องนะครับนะสูบน้ำออกทะเลนะครับนะ โซนนี้ก็จะมีแค่นี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามคลองนะครับ นะ มีแค่นี้นะครับที่เราจะมาหว่านกันนะครับผมนะ อ๋อช่วงนี้นี่น้ำไม่เยอะนะครับเพราะว่าฝน ไม่ค่อยตกนะฝนตกทิ้งช่วงนะครับนะตอนนี้น้ำค่อนข้างแห้งนะครับนะแต่ก็ คิดว่ามีปลานะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่เจอไซส์ใหญ่นะครับอาจจะมีปลานิลปลาตะเพียนนะครับไซส์มาตรฐานทั่วๆไปนะครับนะ โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับเพื่อนนะ ดูว่าค่ำคืนนี้จะมีผลงานแค่ไหนนะ
พร้อมหรือยังครับเพื่อนๆ
อ่ะพร้อมยังครับ
พร้อมยัง
พร้อมพร้อมพร้อม
พร้อมแล้วมาลุ้นกันเลยนะครับ
นี่ครับหัวหมูสุลงฟังเราครับ
โอ้โห ได้ติดขาดครับผม
อาจจะลงไปว่ายน้ำซะแล้ว
ติดขาดครับผม
แหติดเข็มขัด <laughs> ดูหน่อยดิ มีปลาเปล่า
ไม่รู้ชักเกอร์น่าจะมีครับผม
อย่างนี้ติดเข็มขัดไปนะแหติดเข็มขัดไปนะครับนะดูดิว่าขึ้นมารอบนี้จะมีปลาติดมาหรือเปล่านะ
โอ้ มีครับ
โอ้โหนี่ขนาดแหติดเข็มขัดนะเนี่ย นี่มาอีกแล้วครับกี่แต้มกี่แต้ม
มีครับ ได้ที่สองครับผม
2 แต้มเหรออ้าวโอเคนะ โอ้นี่ไงนี่ไง เจอแต่ไซส์แบบนี้เพื่อนๆนะ 2-3 นิ้วนะ 3-4 นิ้วนะครับนะไซส์ปลาเค็มนะครับนะ แต่ว่าหมายนี้เนี่ยก็เท่าที่รู้ข่าวมานะมีตัวใหญ่นะครับแต่ว่าเป็นช่วงๆนะครับช่วงฝนตกเยอะๆน้ำเยอะๆนะครับ
ไงครับเพื่อนๆสุดยอดไหม
เนี่ย พอได้พอได้นะ
ไงครับ
ทอดกรอบๆนะได้เลย
โอเค มาลุ้นกันต่อครับ
อ่ะโอเคนะเดี๋ยวปลดซักเกอร์ต่อ
เอาใหม่
<laughs> ก็สำหรับตอนนี้เพื่อนๆนะผมย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับนะ ข้ามฝั่งมานะครับตอนแรกอยู่ฝั่งนู้นนะครับเพื่อนๆนะแล้วก็ข้ามมาหว่านฝั่งนี้นะครับเพราะว่าฝั่งนู้นหว่านจนปลาตื่นมาแล้วครับ <laughs>
ได้
ใกล้ๆเพื่อนๆนะ
รู้เลยนะครับโอ้โหปลาที่แดงเลยนะครับ
ปลาดิ้นใหญ่เลยโอ้โห
โอ้แต่ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ
<laughs>
80% ในปลาซักเกอร์แน่นอน
เขาบอก 80% ปลาซักเกอร์แน่นอนนะ <laughs> โอ้ดิ้นใหญ่เลยดิ้นใหญ่เลย
ใหญ่ครับผม ใหญ่เลยครับ
จัดไซโบสักตัวนี้ฮะคืนนี้นะ
โอ้โหไม่ใช่ปลาชักเกอร์นะเนี่ย ไม่ใช่ปลาชักเกอร์ครับผม
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ปลาจีนครับผม
ปลาจีนมาแล้วเพื่อนๆโอ้ย นี่ไงของดี
ครับผมปลานิลด้วยครับ
มีปลานิลมาด้วยอ้าวอ้าวอ้าว
ครับผม
โอ้โห
ยังไงครับ
มาแล้วเนี่ย มา รอบนี้ได้ทั้งปลาจีนนะครับแล้วก็ปลานิลนะครับนะ โอ้ เจ๋วเลยเจ๋วเลย เอาละ
เดี๋ยวครับเพื่อนๆครับสุดยอดไหมครับ
โอ้โห โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอดมากโอ้ยกลับบ้านได้แล้วแบบนี้
ยอดไหมครับ ปลาจีนครับผมอุ้ยยังมีปลานิลอีก2ตัวนะ
มีปลานิล2ตัวอ่ะเก็บตัวนี้ก่อน
เดี๋ยวเก็บกระป๋องก่อน นะกระป๋อง
ป๋องเราอยู่ไหนอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น เก็บเข้ากระป๋องก่อนครับเพื่อนๆนะ มา
ไหนครับผม
ปลดปลานิลอีก2 ตัวใช่ไหม
ยอดไหมครับ มาลุ้นปลานิลกันเนาะ
โอ้หมานจริงเลย ปลานิลน่ะอยู่ไหนอ่ะผมมองไม่เห็นนะ ตัวเล็กเหรอ
ไม่เล็กไม่เล็ก
ท่านโชคชัยบอกปลานิลตัวไม่เล็กเลยนะโอ้นี่ไงนี่ไงไง โอ้3 นิ้ว3 นิ้ว <laughs> ถ้าคนตกปลานี่บอกว่าเล็กนะ <laughs> ไซส์ปลาเค็มครับ
นี่ครับเพื่อน
โอ้โห
ไม่เล็กนะ
สุดยอดแจ๋ว
เดี๋ยวมาเก็บก่อนมาลุ้นกันต่อครับมาลุ้นกันต่อ
เอาไปเก็บก่อนนะไปเก็บต่อ
ลุ้นต่อสัก2รอบครับผม
ไหนอีกตัวหนึ่งมีหรือเปล่าเนี่ย น่าจะมีปลานิลอีก1แต้มนะเพื่อนนะ อ่ะมาแล้วปะเดี๋ยวลุ้นกันต่อเพื่อนนะ เดี๋ยวรอบนี้ก็น่าจะเป็นรอบสุดท้ายนะเพื่อนนะ เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงคืนครึ่งแล้วเพื่อนนะ อยู่ที่นี่กันประมาณครึ่งชั่วโมงนะก็ถือว่าโอเคนะเพื่อนนะ เข้าเกือบทุกรอบนะครับปลานะครับนะแต่ว่า ปลานิลเนี่ยไซส์ ไม่ใหญ่มากนะครับแต่ว่าก็ยังโชคดีนะมีปลาจีนให้เพื่อนๆด้วยนะ
เอา
โอเค
สุดท้ายนะครับเพื่อนๆ
เดี๋ยวแช่ไว้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันตอนที่ท่านโชคชัยเข้าขึ้นมานะครับ มาลุ้นกันเพื่อนนะ ก่อนกลับบ้านคือค่ำคืนนี้นะครับผมนะ จะมาหรือเปล่านะครับนะ อุ้ย ปลากระโดดออกเลยเพื่อน <laughs> ตัวเล็กนะปลาตัวเล็กนะ ก็โอเคครับเพื่อนนะก็น่าจะพอแค่นี้นะครับคืนนี้นะครับนะ โอเคเพื่อนนะก็ถึงเวลาต้องจากลากันแล้วนะครับนะก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ถือว่า ปลาค่อนข้างเยอะนะเพียงแต่ว่า ไซส์อาจจะไม่ใหญ่บ้างนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยฝนตกทิ้งระยะนะครับแล้วก็น้ำน้อยนะครับน้ำระดับน้ำไม่สูงมากนะเพราะว่า เนี่ยครับ เขาสูบน้ำอยู่ตลอดเวลานะเพราะนั้นเนี่ย โอกาสที่จะเจอปลาไซส์ใหญ่นี้ก็ยากนิดหนึ่งนะแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะมีปลาจีนมาฝากเพื่อนๆนะก็เดี๋ยวไปดูผลงานปลารวมกันครับเพื่อนๆโอเคเพื่อนนะ
ยอดไปครับ
เดี๋ยวให้ดูผลงานปลารวมกันสักนิดหนึ่งนะครับนะฝีมือท่านโชคชัยนะโอ้โหวันนี้เนี่ย โชคดีนะเจอปลาจีนนะไซส์ประมาณสัก4 ขีดได้ไหม
สี่ขีดสี่ขีด
นะประมาณสัก4 ขีด นะครับนะสำหรับ สะพานบางปลาตรงนี้นะครับนะแล้วก็ตัวนี้นะเป็นปลาตองนะ
ล้างตัวก่อน
ไซส์ก็ใกล้เคียงกันนะครับเพื่อนนะ ปลาตองนี่ได้จากคลองส่งน้ำนะเพื่อนนะฝั่งระบายน้ำออกทะเลนะครับนะที่เหลือก็เป็นปลานิลนะครับ1 2 3 4 5 6นะครับ6แต้มนะครับ ครึ่งชั่วโมงนะครับสำหรับหมายนี้นะครับก็7แต้มนะครับรวมปลาจีนไปด้วยนะครับผมนะ อ่ะโอเคครับผม โอเคนะเพื่อนนะสำหรับผลงานปลารวมนะก็พอได้นะครับสำหรับหมายนี้เนี่ยผมก็มาอยู่กับท่านโชคชัยประมาณครึ่งชั่วโมงนะ เดี๋ยวโอกาสหน้านะถ้ามีเวลานะ เดี๋ยวจะลองมาเช็คหมายอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะตอนนี้นี่ก็ประมาณเที่ยงคืนครึ่งแล้ว <laughs> นะได้เวลามูฟกันแล้วนะครับนะ อ่ะ โอเคนะครับนะก็สุดท้ายนี้นะต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมมันจนจบนะครับผมนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกับท่านโชคชัยด้วยนะครับนี่นะครับอยู่นี่นะครับ
ครับ
แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับผม
โอเคบ๊ายบาย
EP นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ